สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีชาวสโคมาดิทุกท่านครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่วง LetSCO Talk นะครับ เรามา talk กับ dealer วันนี้เรามาอยู่ที่อีฮงมดแดงมหาสารคามนั่นเองนะครับ ได้เกียรติพี่ฟาลั่นนะครับผม สวัสดีครับพี่ฟาลั่นครับแนะนำตัวนิดนึงครับพี่ฟาลั่นครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำแล้วกันนะครับก็ผมนะครับศักดิ์มีคินมันปาตินะครับ
ครับผม
รับตำแหน่งเป็นผู้จัดการการตลาดนะครับที่บริษัทอีหงมดแดงมอเตอร์
อืม ครับ
วันนี้ได้รับมอบหมายนะครับให้มา
นั่งคุยกัน
นั่งคุยกันกับทาง
แบบสนุกสนุกแบบนี้
ครับผมครับ
ผมถามนิดนึงครับพี่ฟาลั่นที่นี่เนี่ยสโคมาดิมหาสารคามเนี่ยเราเปิดมาแล้วกี่ปีครับพี่
ที่มหาสารคามนะครับเรามี
ครับพี่
เปิดที่เป็นโชว์รูมนะครับทำเสร็จ
ครับ
ก็จะก้าวเข้าสู่ปีที่2 นะครับ
ปีที่สองแต่คือการขายนี่คือขายมานานสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ ก็ก่อนหน้านั้นเราก็จะเป็นเรื่องของการรับเข้าแล้วก็ฝากขาย
อ
นะครับกับืสาขาที่เรามีอยู่ทั้งหมด
ม แต่ตอนนี้เป็น flagship ก็คือประมาณสัก2 ปี
ใช่ครับผม
ที่นี่ก็คือมีรถทุกรุ่นเลย
ใช่ครับที่อีฮงเรามีทุกรุ่น
มีทุกรุ่นของสโคมาดินะครับ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดเราก็มีตัวไฟฟ้านะครับผมก็คือเป็น TurismoElectronica
ใช่ฮะ
ได้ลองขี่เป็นไงบ้างครับพี่
โอ้โหแบบนิ่มมากเสียงเงียบมาก
นี่
<laughs> นี่ก็ถ้าเกิดใครที่ต้องการนะครับอยากที่จะได้รถในเป็นรถไฟฟ้าสไตล์คลาสสิกหน่อยนั่นไงเรา
อืมผมชอบได้สไตล์คลาสสิกนะ
ตัวนี้เรา นำเข้ามานะครับให้กับทดสอบได้แล้วก็ทดลองขับได้ที่โชว์รูม
<laughs> ครับผม
มีทั้งหมด2โชว์รูม
ที่นี่อยู่ที่ไหนครับ
ที่นี่ที่จังหวัดมหาสารคาม
เราตั้งแบบว่าแบบบอกใกล้ๆก็ได้ครับจุดที่แบบเป็นจุด
อ๋อ
มหาลัย
ที่ มหาสารคามเนี่ยนะครับเราจะตั้งตัวโชว์รูมนะครับอยู่ที่ทางเข้าวิทยาลัยศรีมหาสารคามนะครับ
ครับ อืม
เยื้องๆกับโรงพยาบาลนะครับมหาสารคาม
เข้ามาปุ๊บก็จะเห็นใหญ่ๆเลยอีฮงมดแดง
โอ้โห ใช่ฮะอีหงมดแดงนะครับตัวนี้เราก็จะมีศูนย์บริการด้วย
ครับ
คอย service ทุกอย่างนะครับก็ถ้าเกิดต้องการหรือต้องการเข้ามา
อืม
service ก็ได้เลยครับที่มหาสารคามครับ
ที่นี่ก็รับบริการไม่ว่าจะเป็นการ service
ใช่ฮะ
อะไร
ใช่ครับ
ที่นี่ก็คือบริการได้เลยนะครับแล้วก็มี2สาขาถูกไหมครับ
ใช่ครับอีกสาขาหนึ่งจะอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งเป็นโชว์รูมมาตรฐานเลยที่ร้อยเอ็ดนะครับมีครบทุกอย่างเลยนะครับ
ครับผม ครับ
ใกล้ที่ไหนก็เชิญที่นั่นนะครับตอนที่ร้อยเอ็ดเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ ตรงข้ามกับโชว์รูมฟอร์ด ครับ
อืม
ติดกับ ดับเพลิง
ดับเพลิง
ของจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
อืมถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่นี่
ได้ครับ
เดี๋ยวผมก็จะขึ้นเพจขึ้นเบอร์โทรให้
ใช่ครับ
นะครับ นอกจาก Service แล้วกิจกรรมอะครับ
เรา ของตัว ถ้าของตัวสโคเองนะครับเราจะมีกิจกรรมนะครับทริปกิจกรรม เที่ยวกิจกรรม
เอางี้
ทดสอบขับขี่
ใครออกรถที่นี่ผมบอกเลยว่าพี่ฟ้าลั่นพาไปเที่ยวเยอะ
ใช่ฮะ
กิจกรรมเยอะแน่นอน
ใช่ครับผมล่าสุดเราก็ไปเที่ยวนะครับเป็นทริปเที่ยวกันนะครับ
อืม
ขับรถตัวสโค
อืม
นะครับ ลูกค้าที่ออกรถจากทางเราก็พาไปเที่ยว
อืม
ล่าสุดไปที่ภูทับเบิกครับ
ว้าวรอบหน้าขอไปตามด้วยนะครับ
ได้เลยครับผมยินดีครับผมครับ
โอเคครับผม ได้ครับรอบหน้าเราจะไป LetSCO Talk ที่ไหนต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผมไว้เจอกันรอบหน้าครับขอบคุณพี่ฟาลั่นมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ